สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ลุงธีก็อยู่กับนะครับเพื่อนของลุงธี <laughs> ที่มาวิ่งมาออกกำลังกาย กันในทุกๆเช้านะฮะ หลังจากที่ลุงธี ปฏิบัติภารกิจ นะครับในการออกกำลังกายกายบริหาร ทำคลิปสั้นเสร็จแล้ว ลุงธีก็จะ มีภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือการให้ อาหารน้องหมาครับ <laughs> วันนี้ก็มี ข้าว คลุกกับ ไก่ต้มนะครับ เป็นส่วนหน้าอกของไก่นะครับ ก็มีน้ำ พอแฉะๆนะให้เขาได้กินง่ายๆนะครับ มากินกันเลยลูกมา มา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  มาอยู่เป็นเพื่อนรอนะครับ วิ่งเสร็จนะครับ ก็มานอนรอลุงธีนะครับ แล้วก็ก่อนลุงธีจะกลับบ้าน ลุงธีก็จะให้อาหารเขานะ อย่างเป็นอย่างนี้ทุกเช้าทุกวันครับอ้าวกินอ้าวโรเบิร์ตเอ้ย อ้าวเอาจะดำจะดำนี่นี่นี่มาอย่าแย่งกันลูกมา มาแบ่งกันคนละกองนะ คนละกองลูก วันนี้ มีข้าวเจ้านะครับ ผสมกับ ไก่ต้มนะครับ มีเนื้อนะครับ เนื้อส่วนหน้าอกนะฮะ โอเคกินเข้าไปกินเข้าไป นะเราเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วนะโรเบิร์ตเนาะ กินเข้าไปลูกเขาจะมารอลุงธีทุกวันนะครับ โอเคนะครับ อย่ามุมมามอย่ามุมมามลูกกิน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  พรุ่งนี้เจอกันอีกนะลูกนะ กินเข้าไปลูกกินเข้าไป <laughs> จะพาไปเดินไปดูหน่อยนะครับเพื่อนๆโอเค อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อ่ะเรียบร้อยนะครับ กินคนละกองคนละกองครับโอเคนะครับสำหรับเช้านี้ก็ บายบายเพื่อนๆ